ได้จับเงินล้านแล้วนะคือเราขนาดตัวเราเองยังแต่งตัวไม่เป็นเท่าเขาเลยอะครับ มีแท็กซี่ด้วยนะครับ แท็กซี่รถไฟฟ้า เฮ้ย สิงโตหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย สิงโตนั่นน่ะ ไม่ใช่หมานั่นน่ะ เห็นปะ ดูขนคอมันดิ ลูคัสจะไป on tour ไหนครับวันนี้ เราจะเริ่ม มีผู้ร่วมกระบวนการดังนี้ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ลาว
นอนไหม เออ จะไปขับรถ
เช็คอินที่มุกดาหาร ใครที่มามุกดาหารก็ต้องมาไหว้ อีกอย่างหนึ่งที่สะหวันนะเขตส่วนมากจะไม่ค่อยมีไฟแดง เขาจะสร้างแยกวงเวียนแทน เพราะว่าประหยัดงบกว่า วงเวียนมันจะแก้ปัญหารถติดได้ วงเวียนบายศรี ที่เป็นวงเวียนบายศรี เราจะแลกเงินดู 3,000 บาท ว่าวันนี้จะได้เรทเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 6 5,000 1,965,000 กีบ ได้จับเงินล้านแล้วนะ จะเอ๋
ให้ป๊าไปซื้อให้
มีคนไม่ยอมนอน เดี๋ยวป้าจะไปซื้อของให้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดมาดูซิว่าตลาดของแต่ละอย่างจะราคาเท่าไหร่ อยู่ที่ตลาดสด มิสเตอร์โดนัท นี่ของหวาน เนื้อแห้ง ลูกชิ้น อันนี้ข้าวโพดต้มไหมครับ
แม่
ขายยังไงครับ
ผักละ7,000 สามหมาก 20,000
3 ฝัก 20,000 เอา3อันนี้อะไรอะครับ
อันมันปิ้ง
อ๋อ มันปิ้ง
มันเหลืองญี่ปุ่น 30 ขอบใจ
กินแค่ข้าวโพดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปหาที่ลาวเจริญเพราะมันไม่มีอะไร ตะเอ นี่ป้าได้ข้าวโพดต้มมา 20,000 20,000 คือ 20,000 ไปจุดเที่ยวต่อไป จอดรถแล้วถึงพิกัดลาวเจริญแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นโรงหนังเก่าลาวเจริญ ดูซิว่าข้างในจะมีอะไร มาถึงจุดตรงนี้โรงหนังเก่า ก็จะมีร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟ แล้วก็โซนนู้นร้านบาร์สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวก็สามารถมานั่งชิลๆได้ แต่ตอนกลางวันก็ยังไม่ค่อยมีอะไร เดี๋ยวช่วงค่ำๆลูคัสจะพารีวิวอีกทีนึง ตัวนี้จะเป็นโรงหนังข้างในจะเป็นจอหนังใหญ่ๆ เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นๆอีกทีนึงนะครับ คือตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5:30 แต่ข้างนอกยังร้อนมากเลย ก็เลยอาศัยร้านบาร์มานั่งในแอร์ก่อน ส่วนตัวลูคัสก็หลับปุ๋ยไปแล้ว เดี๋ยวตื่นก่อนเดี๋ยวค่อยพาไปเดินเลาะตลาด ลาวเจริญอีกทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศ ตรงเนี้ยที่เราอาศัยเขาก็เพราะว่าเขามีแอร์นี่ไง โอ้โหเย็นสบายมาก แต่ข้างนอกก็ยังร้อนอยู่เลยครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ร้านอาจจะยังเปิดน้อย เพราะว่าที่นี่จะเป็นจุดเช็คอินตรงที่ว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนักท่องเที่ยวที่ข้ามมาจากฝั่งไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยเขาจะมาเที่ยวลาวเจริญกัน พอวันจันทร์มาปุ๊บเนี่ยก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมก็มีโอกาสได้ข้ามมา นานๆทีครั้งหนึ่งส่วนมากจุดที่ผมแวะก็จะเป็นจุดลาวเจริญตรงนี้ เมืองของสะหวันนะเขตเนี่ยส่วนมากจะเป็นเมืองส่วนมากผู้คนเขาจะแต่งตัวกันแบบวินเทจวินเทจนิดนึง การแต่งตัวเขาดีมากนะครับ แต่งตัวคือแต่งตัวเป็นก็ว่าได้ คือเราขนาดตัวเราเองยังแต่งตัวไม่เป็นเท่าเขาเลยอะครับ มาคราวนี้ก็เลยถือโอกาสที่จะมา Lucas on tour รีวิวทางสะหวันนะเขตอีกทีนึง เนาะเขาบอกว่าถ้าอยากจะเมาอยากจะมาสนุกอย่างศุกร์เสาร์ที่มาพักผ่อนจากที่ไทยแล้วเนี่ย จะต้องมาที่สะหวันนะเขต มาร้านเหล้ามาร้านบาร์จะเป็นตอนกลางคืน แต่ถ้ากลางวันเขาจะแนะนำเป็นกาแฟ เป็นกาแฟที่ อร่อยมีหลายร้านมาก เพราะเทศกาลแต่ละเทศกาลอย่างปีใหม่ลาว ปีใหม่สากลเนี่ยเขาก็จะมีการจัดการแข่งขัน กาแฟ เนาะอยู่ตรงนี้เลยเป็นจุดเช็คอิน เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะไปตรงที่ตลาดกันเดี๋ยวให้ลูคัสตื่นก่อน เพราะตอนนี้ลูคัสเพิ่งได้พักผ่อน นะครับ นี่เลย ตื่นแล้ว พร้อมไปทัวร์กันหรือยัง ยังอารมณ์เสียอยู่ ไปทีนี้เราไปเดินตลาดกัน ลูคัสมาแล้ว ลูคัส on tour มาแล้ว ตอนนี้เราจะเดินไปที่โซนตลาดข้างนอก ดูซิว่าโซนตลาดข้างนอกจะมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านบิงซูที่ช่วงนี้คนจะเยอะมากๆ เพราะว่ามันอากาศร้อนนะครับ ตรงลาวเจริญก็จะมี ร้านอาหาร ตรงนี้จะเป็นที่เช่าเหมือนที่ตลาดนัดบ้านเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นแผงขายแบบนี้เลย มีร้านเสื้อผ้า เขาบอกว่า ถ้าเราจะมาเที่ยวเราต้องแลกเป็นเงินลาวก่อน เพราะถ้าเราจ่ายเงินบาทเนี่ยเขาจะคิดเป็นเงินบาทแพงกว่าเงินกีบ ฉะนั้นถ้าจะมาลาวก็แนะนำเป็นเงินกีบเราต้องแลกก่อน ตัวนี้จะเป็นโซนตลาดที่เราเดินมากัน เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นลานเบียร์สดที่ทุกคนต้องมาลองกัน ชื่อร้านบางบาร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านตัดผม ร้านเสื้อผ้า เนี่ย เบียร์สด เนี่ยครับเหมือนตลาดนัด ถ้าค่ำๆสักหน่อยคนก็จะเต็มร้านนี้เลย ตอนนี้เดี๋ยวลูคัสจะพาดูร้านต่างๆ ร้านเฝอ ร้านผลไม้ปั่น อันนี้จะเป็นติ่มซำแล้วก็ลูกชิ้น แกงหน่อไม้มีเยอะมากเลย อากาศกำลังดีเลยครับ ตอนนี้ออกมาจากร้านบาร์ตากแอร์ละ ทีนี้เรามาตากลมเย็นๆกันบ้าง อ่ะโอเคไหมครับ เพิ่งตื่น ร้านเยอะแยะเลย เนี่ยครับบรรยากาศที่ลาวเจริญ ฝั่งนู้นก็จะเป็นลานเบียร์อีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนู้น ที่เปิด มีโปรเจคเตอร์ด้วยอันนี้ร้านไอติม
ที่มันด่าหนูเลย
ตรงนี้จะเป็นถนน เส้นหลักที่ริมโขงนะครับ ถ้าฝั่งนู้นเลย ถ้าฝั่งนู้นก็จะเป็น มุกดาหาร เนี่ยมีสไลเดอร์ด้วยโอ้ เดี๋ยวเราจะพาลูคัสข้ามถนนไปฝั่งนู้นดูซิว่าฝั่งนู้นจะมีอะไรบ้าง ระวังรถนะครับ เนี่ยสะหวันนะเขตทั่วเนี่ยมีแท็กซี่ด้วยนะครับ แท็กซี่รถไฟฟ้า ตรงนี้ขายหวยลาว เราไปดูริมโขงกันซิว่ามีอะไรบ้าง มีสนามเด็กเล่นด้วยนะ รู้จักกับคนลาวอยู่คนหนึ่งครับ ที่เขาเปิดร้านกาแฟ เขาบอกว่าเขาทำงานประจำด้วย แต่ทำงานประจำแล้วมันเดือนละประมาณ2.5 ล้านอะไรเงี้ย2,500,000 กีบที่เป็นเงินไทยก็ประมาณเดือนละ 2-3 พัน แต่สุดท้ายแล้วพอเขาปิดร้านแล้วเขาก็ไปหารับจ็อบประมาณ ช่วงหลังเลิกงานนะครับ5 โมงถึง4 ทุ่มเนี่ยเพื่อที่จะมีรายได้เสริมครับ ถ้าเป็นคนไทยเรา ก็ค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทกว่าๆนิดๆเนาะก็ยังอยู่ได้ เพราะว่าข้าวก็จานละ 40-50 เท่าๆกันทุกวันนี้อาจจะเป็น 60-70 ในบางพื้นที่ แต่เราก็ยังเดือนละ 9,000 ก็ยังพอไปได้อยู่ แต่ที่ลาวเนี่ยเราจะอยู่ยากนิดนึงถ้าเราไม่ทำหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับ ถ้าเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็น เห็นไหมครับฝั่งนู้นก็จะเป็นมุกดาหาร อันนี้สไลเดอร์ คนส่วนมากที่มาเที่ยวก็ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินของสะหวันนะเขต ที่เขามาเที่ยวกัน พระเสียวขาวตรงนู้นจะเป็นวัดภูมโนรมครับ ข้างบนจะมี พญานาคที่ชื่อว่าพญาศรีมหามุนีนินปานนาคราช จะเป็นสีมรกตนินปานนะครับ แล้วก็เราจะเจอหอแก้วครับที่สูงๆอ่ะ หอแก้วมุกดาหาร มุกดาหารเมืองมุกดาหารนะจะเป็นเมืองพญานาคสามพิภพธนบัตรของลาวอะครับ คือลาวเขาจะปกครองแบบระบบคอมมิวนิสต์ แล้วก็ธนบัตรของลาวจะมีรูปคุณตาไกรสอน แกเป็นคนกู้อะไรสักอย่างให้ลาวกลับคืนมานี่แหละ ก็เลยกลับเป็นคนที่ ประเทศต่างยกย่องเอาขึ้นธนบัตรนะครับเมืองนี่แหละครับเป็นเมือง สะหวันนะเขต อีกชื่อหนึ่งจะเรียกว่านครไกรสอนก็คือชื่อของพ่อใหญ่ไกรสอนถ้ามีเทศกาลอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากเขาจะจัดกิจกรรมกันตรง ลาวเจริญนี่แหละ เรามาเดินดูข้างหลังตลาดกันว่ามีอะไรบ้างเขาก็จะขายของพวก ไข่ปิ้งไข่ลูกแล้วก็กินอะไรแบบเนี้ยมีฝรั่งรีวิวว่าคนไทยเป็นคนที่ เป็นมิตร ที่ดีที่สุดในโลกแหละถ้าจะทำให้คนไทยโกรธเนี่ย มีอย่างเดียวก็คือบีบแตรใส่คนไทยแต่ที่นี่ก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะครับแต่ที่ไทยเราจะหายากนิดนึง นะครับเกี่ยวกับคนที่จะบีบแตรใส่กันอะไรเงี้ย เฮ้ยสิงโตหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยสิงโตนั่นน่ะ ไม่ใช่หมานั่นน่ะเห็นปะ ดูขนคอมันดิน่าจะเป็นลูกครึ่งหมาแล้วก็สิงโตนะอันนี้ข้างหลัง ลาวเจริญ กลางคืนแล้วก็จะมีไฟแบบนี้เลยสวยๆ ตรงตลาดก็จะสวยเหมือนกันคนจะ เยอะขึ้นเรื่อยๆเลย ตอนนี้เราก็จะไปหาอะไรกินกันแล้วก็กลับบ้าน แต่เราจะนอนที่นี่คืนนึงพรุ่งนี้ค่อยกลับ
เดี๋ยวนั่งระบายสีก่อนแม่กับป๊าไปซื้อของกินก่อน นั่งเล่นตรงนี้
เห็นไหมนะเขาระบายสิงโตนะสวยมากเลยนะเห็นปะ
เออหนูเลือกดิเอาระบายสักตัวให้แม่ดูดิไดโนเสาร์ได้ไหมระบายให้ดูหน่อย
เอาสีอะไรให้หนู เอาสีอะไรตัว
เอาสีอะไร
เอาสีอะไร
หนูจะระบายไดโนเสาร์สีเขียวให้ดูอันนี้เบ้า
ใช่ครับ
นี่หนึ่งตัว
แม่สีอะไร
25,000 25,000 กีบก็คือ 25,000
เราจะไประบายกันเลย
ไปเลยเชิญครับเชิญ
ระบายเสร็จนะแม่มาดูนะ
เดี๋ยวระบายเสร็จเดี๋ยวป้ามารับนะ
ให้สวยๆนะ
เดี๋ยวมาดูผลงานนะ เดี๋ยวไปดูตรงตลาดก่อนตอนนี้มีของขายเยอะหรือยัง เราจะซื้ออะไรกันดีนะ
เดินไปดูข้างนอกไหม
ข้างนอกไม่มีอะไรครับเดินไปละ
ไม่มีอะไรน่ากินแล้วแหละ
ปลาหมึกไหม นู่นปลาหมึกเด็ด
ไปสีกินหมดไปแล้ว5 ไม้
โอเค บรรยากาศที่ลานเบียร์ที่นี่เขาจะดูสื่อไทยแล้วก็ฟังเพลงไทย ไม้หนึ่ง10,000
เอา5 ไม้ไง
5 ไม้ก็50,000 50,000ก็คือ 50,000ใช่ไหม
แยกกันลาด หมื่น50,000 50,000เท่ากับ50,000
อะไรอะเฟรนช์ฟราย นักเก็ต
ฮอทดอกฮอทดอกชีส
ชีสมันฝรั่ง วันจันทร์คนก็เลยไม่เยอะนี่ขนาดคนไม่เยอะนะครับถ้าคนไม่เยอะ ก็ยังเกือบจะเต็มแล้วแต่ถ้าวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยคนจะเยอะมากส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยที่ข้ามมาที่สะหวันนะเขต ช่วงเย็นๆตรงนี้แหล่งที่เที่ยวของสะหวันนะเขตก็ส่วนมากก็จะเป็นพระธาตุนะครับ แล้วก็จะมีบ่อนคาสิโนสามารถไปแวะ เสี่ยงดวงกันได้นะครับปิ่นนกกระทา ไส้กรอก เนี่ยครับบรรยากาศตอนเย็น ตอนนี้จะเป็นมุมถ่ายรูป เอกลักษณ์ของเขานะครับจะเป็นอิฐสีแดงถ้ามาตลาดลาวเจริญก็สังเกตง่ายๆสวยลงตัวอย่างมีสไตล์วินเทจต้องที่นี่เลยลาวเจริญ ป่ะโซนนู้นเป็นโซนอะไรไปเดินดูสิ อันนี้ร้านอะไรเอ่ยโชคดีซุกี้ มีร้านซุกี้ด้วยอันนี้จะเป็นโซนเด็กเล่นครับนี่ตื่นตาตื่นใจลูกค้าตื่นตาตื่นใจกับตู้คีบตุ๊กตา ว้าวโอ้โหมีขนมด้วย ตูมตาม ถ่ายรูปกลางคืนก็สวยนะครับเนี่ย
ไม่เดี๋ยวรอข้างในน้องร้อนเสร็จแล้วค่อยเอาเข้าไปให้ดู ทำสวยๆ